สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม อืมมึงดูพี่น้องมันสิเป็นผัวนี่ อืม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ แม่ย่าก็ตัดกล้วยมา ตัดแต่ว่านนี่แหละ เลยเอาขึ้นเที่ยงเลย เป็ดมาแหบกินก่อนเลย ต้นมันหักก็เลยตัด ไว้ สบายดี สบายดีป่ะลุงก่อน ใช่บอกเขาไปได้นะหันนะป้าไปเบิ่งพอปะ พอกำลังถมดิน บอนสิปลูกเคลื่อนครัวพี่น้องแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ปลูกดอก รอเก็บเงินไปซะก่อนเนาะ ค่อยเป็นค่อยไป หลายคนก็มัก ค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละเพิ่นว่า แม่น มีกะสร้างมีกะเฮ็ด พอมีก็รอเก็บเงินไปซะก่อนพี่น้องเอ้ย ครัวก็สามต้นมาอยากเฮ็ด สามต้น ให้มันจูกันกับรังของน้ำตอนนี้กำลัง คนดินมาถมไว้ บ่ได้จ้างครูจ้างคนเนาะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอง บางสิ่งบางอย่างเราเฮ็ดบ่ทันก็จ้างพ่อน้องรีดนั่นแหละ เด้เข็นมาแล้ว ลงไป มือละเล็กมือละน้อยเพิ่นว่า เอ้
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดไป
คนดินคือเก่า
เออเออได้ไหมพาไปแม่พาไป เปิดน้ำโซลาร์เซลล์ลงน้อง เห็นแม่ยาพันพื้นปอกๆไปทางไหน อือ พันลำมันไว้บ่ มันสิเหี่ยวก่อน นี่ส่วนดิน อือมาหาอยากซอยพ่อนะ ไงลูก ไงนี่ส่วน นี่แหละขั้นขั้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขั้นน้องขั้นนี่แหละ
มาเด้อมาเด้อ
บ่ไปลูกบ่ไปไปไปหายาไปหายาไปหายาไป กล่องก็จะสั้นๆนะเด้อพี่น้องเด้อ ใช้งาเด้ไปหาหญ้านะ หญ้าทางพี่กำลังพัน ลำมันไว้ ให้ปลูกมันสิแห้งก่อนล่ะแต่มือพู้นละยังบ่ทันได้มา พันไว้ เวลาจึงจูดสลักสลามท่านี้ก็ได้ จูดไป อืมมันสิตากแดดก่อนแล้วมันสิแห้งก่อนแล้วว่ะ
เขาสั้นให้มันห่มมันออกงอกเองนะ
ใส่
เอาเขาไปปลูกมาดิ
เออแม่นแหละ
เขาสั้นให้มันเห่ามันห่ม มันไม่ได้ตายได้
อืม อืมมีหยังพันไว้
อ่าสวัสดีพี่น้อง มันตากแดดเนี่ยมันก็ตายถูกจับ ตัดไปห่ม
อืม
สั้นได้มันก็ ห่าสั้นๆเลย
แม่น มาสมเสียวได้แม่เอาให้นี่แม่พี่น้องมาสมเสียว
อืม เจ็ดสี่ได้ผ่าตะกี้
อืม
ก็ได้คน
ให้หาหล่อใหญ่ใช่ให้หน้าให้ใหญ่ค่ะ
จ้ะพูดอยู่ ได้หรือหู
สั้นไว้พี่น้องเอ้ย
เขาผูกเขาอ่อนปลูก ท้ายเขากับสั้นนั่นนี่
แม่นเห็นบ่เขาตัดไป
มันหุ่น
สั่งเขาตากแดดไว้ได้นี่ตายเบิด ปูยังหลายลำอยู่เลยนะ โฮมต้นสมเสียวนี่พี่น้องเอ้ย พอได้โฮม ตรงนั้นก็ยังสวนดินเก่า ทางออกแน่นี่เด้
อยากรู้เลย
ต้นนี้ก็เสียวออกต้นสมเสียวต้นนี้ ว่าจงไว้บ่หลายต้นหั้นนะพี่น้อง พอได้โฮมต้นคูนก็เอาไว้ หายจากจากโซลาร์เซลล์แล้วก็แห้งแห้ง เปิดลงน้องนี่ให้มันเต็มให้มันซุ่มท่านี้ก็สิปลูกต้น ต้นมักซิดาเนี่ย หลายอย่างที่ปลูกนะคะพี่น้องแต่ว่าทุกอย่างเนาะ ก่อนสิได้เบี้ยมันก็ต้อง ซื้อหั้นแหละ แล้วก็สั่งเขาหั้นนะ ปลาซิวเป็นฝูงเป็นฝูงอยู่ ปลาหยังเป็นฝูงอยู่ มาเล่นน้ำบ่ ปล่อยใส่ท่อ ว่าอยากลองปลูกเบิ่งหมักเงาะพี่น้องไปมากินหมักเงาะ เห็นเบี้ยมังเงาะเขาเจ้าขายเบี้ยละสองร้อยห้าสิบบาทโถว่ะ ทุเรียนแห้งกับแพง แต่ว่าทุเรียนนี่ เสี่ยงเลย อย่ามันตาย มีบ่มีแผ่วเลยไหล ยิ่งแดดร้อนยิ่งไหลแห้ง มาเบิ่งพี่น้องเอ้ยพ่อน้องหลีเพิ่นเฮ็ดหาไซแล้ว ทางออกไปเด้อต้นถั่วซิงไข่เทศก็ได้ มันหลายโพด คันทางสนิทกับคันแม่นั้นบ่ก้นเหงามันออกนะก็ เกิดขึ้นมาไหม ต้องก้น เหงามันออกนำ กวาดจูดบัดนี้พี่น้องเอ้ย หักหอมหอมเลย มันหลายแล้ว ออกไปนำ มันเป็นแป้นเนาะ ให้มันคันใหญ่ๆอยู่เนี่ย มันก็ห่ม ก็ได้เป็นห่ม ปิดเพิ่นไว้สามมื้อแล้วก็มาปล่อยใส่น้องนี่ น้องน่ะเต็มแล้ว น้องน้อยอยู่กับยา ออกไปสิได้แป้นเนาะพี่น้องสิได้หนาอยู่ คนเจือนออก มันหกมันเหือ แนมไปใส่กับบ่เห็นอันนี้ยังใครแน่แนมไปหันไปนี่ก็โล่งโล่งตาเนาะ เห็น ทุกสิ่งทุกอย่าง ผูกปลาคอมันก็ลอยมาเลยมา เบิ่งน้ำคือกัน ปลาคอร้ายอยู่จ้ะ ว่ายังโตบ่ทันใหญ่ บายบายมันสิฟูขึ้นมาให้เบิ่ง คอ ใช้ใช้ใช้เอ้ยคือไว้อีแท้เฮ้ยย่างได้ไหม ข้านเลาะอยู่ลูกข่อยก็ มามามาให้แม่อุ้มมา เอาไว้ปลูกพี่น้อย ยามใดก็เขาปลูกนะแม่เดือนเดือนสี่บ่
ได้หาได้โตกัน
เขาใส่น้ำมันนี่ได้
ตายเนาะ
หาอยากได้หยัง
ลำมันลูกลำมัน
น้ำมัน มันบ่แม่นของเล่น คือน้ำมัน
อืออือ
ผู้ใหญ่อ่อยตัดออกเลยเนาะเครือนี่ เครือนี่แหละเครือสันตันนี่แหละใส่ตันนี่แหละ
เดี๋ยวจะตัด มาตัดออกทีนี้ เอาเพิ่นก็กดไฟไว้ก่อนไฟสิเบิดก่อนมันขึ้นมา
อืม นี่ก็รัดไว้บ่ให้งัวเขา แต่ก็งัวเขาแล้วนี่
ขึ้นมาจะคือ พดแท้ๆเลย ก็ปลูกเขาจะขายให้คน
แม่น
ขายถั่ว มันบอกเที่ยงไปแค่ คือกินน้ำกัน อันละ
มักชุมเสียวว่ามันแก่ก็แซ่บไปได้เนาะกินก็พอกินอยู่
กินใน
ปานในมันใหญ่อันนี้ยังบ่ทันแก่ เป็ดมันลงน้ำอีกแล้วครับ หักแล้วเห็นหัวตีนผู้ เป็ดน้อยสองตัว ส่วนร้ายไม่ใช่เล่นอยู่น้องมีหลายกว่า น้องลุมนี่ เห็นอยู่นี่เด้อ เห็ดมันเป็นแป้นจะได้หาอยู่ อืม บวมอยู่เนาะทางนี้ ตีนก็บวม
แล้วบอกหน่อยนะ
เด้เบิ้งเบิ้ง เบิ้งเอ๊ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับป้าลุง
น้ำมันเงินหินด้วยป้าไปหินไปลุกลุก ให้กองหินน่ะ
แถวเหงากล้วยนี่มี ขวดเด้
ย่าง
แข็งแข็ง
เป็นดินเหนียวเนาะ
เบิ้งภาพแห้งข้างนอกนะ ข้างนอก โอ้ยพี่โก้เบิ้งบ้ามืออื่นใส่
ดินเหนียว
บักยาว
เจอบอลเหนียวเนาะ
มันแก่ให้มันกัดแต่บ่ ยาวได้หัวน่ะลูกมันสูงกว่ามันยาวกว่าหันกับพี่โดว่าสิ พี่โดพี่น้องมันเลย อ้าคือเป็นสูงยาว หากันใหญ่ที่นี่คือตัวของนี่ มันลูกมันมากกว่าชวนเห็นกัน
อืม
ของบ่มาของนี่กันติดของเนี่ย ใหญ่เข้าลูกเอ้ย น้ำไหลดิลูกน้ำไหลดิ
เท่านี้ลม
มันเต้น
บัวๆเลย
เขาน้ำเต้นปากเขา
ก้นแล้วเราก็สวนไปไว้ ทางหลัง
เจ๊เจ๊
หาไปหาบักจกปุติ
โอ้ยบ่ว่าบ่ฟังเลยนี่นะ มันสิฟังมันจะมาหาดื้อนะ <laughs> เอาลูกย่างลูกย่างลูกย่าง
ลูกยางให้ป้าให้ลูกมึงเนี่ย
ไป ย่างดูลูกย่างดูฮะ
ลูกยางให้ป้าให้ลูกมึงเนี่ย
ตั้งไข่เร็วๆตั้งไข่เร็ว
มันจะออกมาดิบางน้ำบางนาแป๊บ
โอ้ยได้หนึ่งเด็โอ้
อืมอาหารซะ เดี๋ยวกันใหม่พี่น้องเลย
ๆการ์ตูนม้าแหนนะ
อืม
บุญนี่แหละ
ก็ตึงเกินเลยนะ
ไปแหนกินหู